สบายดี LT Vision รู้จักเขื่อนน้ำโขง เขื่อนซะนะคาม เขื่อนซะนะคามหรือเขื่อนสานะคามมาอยู่ในความสนใจของคนไทยอีกครั้งครับ เมื่อรัฐบาลไทยขอให้มีการศึกษาผลกระทบข้ามแดน โดยเฉพาะพื้นที่ท้ายน้ำที่ผ่านมา ข้อมูลส่วนเกี่ยวข้องของผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติของฝ่ายลาว ก็มีไม่เพียงพอครับที่จะชี้แจงต่อประชาชนชาวไทย โครงการสร้างเขื่อนซะนะคามอยู่ในแผนการก่อสร้างเขื่อนน้ำโขงของรัฐบาลลาวมาหลายปีแล้ว จุดก่อสร้างเขื่อนซะนะคามอยู่บนแม่น้ำโขง ตรงรอยต่อของแขวงไซยบุรีกับแขวงเวียงจันทร์ห่างจากชายแดนไทยด้านอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยประมาณ 2 กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองซะนะคาม แขวงเวียงจันทร์ 25 กิโลเมตร และห่างจากตัวเมืองปากลาย แขวงไซยบุรี 84 กิโลเมตร เขื่อนซะนะคามเป็นเขื่อนกั้นน้ำโขงแห่งที่ 6 ของสปป.ลาว ซึ่งเป็นเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำ มีกำลังการผลิตติดตั้งอยู่ที่ 684 เมกะวัตต์ ดำเนินการก่อสร้างโดยบริษัทต้าถังของจีน มูลค่าการก่อสร้าง 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เมื่อสร้างเสร็จแล้ว ลาวจะขายไฟฟ้าให้กับประเทศไทย อันหนึ่งครับ สปป.ลาวได้ก่อสร้างเขื่อนบนแม่น้ำโขงมาแล้ว 2 แห่งก็คือเขื่อนไซยบุรี แขวงไซยบุรี และเขื่อนดอนสะโฮง แขวงจำปาสัก เขื่อนปากแบง แขวงอุดมไซผ่านขั้นตอนการสำรวจออกแบบเตรียมการก่อสร้าง ส่วนเขื่อนหลวงพระบาง แขวงหลวงพระบางอยู่ระหว่าง รอให้ไทยลงนามซื้อไฟฟ้า เขื่อนปากลาย แขวงไซยบุรีกำลังศึกษาอยู่นะครับ ส่วนเขื่อนซะนะคาม แขวงไซยบุรี ฝ่ายลาวพยายามผลักดันให้ไทยก่อสร้าง แต่ไทยยังกังวลเรื่องของผลกระทบข้ามแดนครับ ซึ่งอันนี้ก็คงยังต้องเจรจาแล้วก็ศึกษาถึงความเป็นไปได้ และผลกระทบที่จะตามมานะครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี